ที่หอประชุมอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยในอำเภอชนแดนได้จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานโครงการจิตอาสาเฉพาะกิจงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรจำนวน 1,022 ชุดให้กับผู้มาลงทะเบียนในพื้นที่อำเภอชนแดนเพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมถวายความอาลัยน้อมส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพวันที่ 26 ตุลาคมศกนี้และเพื่อเป็นการสานต่อพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลตามโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจที่ทรงพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดตั้งจิตอาสาเฉพาะกิจงานพระราชพิธีนายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยในอำเภอชนแดนกล่าวว่าโดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของให้แก่ประชาชนตามโครงการจิตอาสาเฉพาะกิจงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรโดยสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยหมวกผ้าพันคอเสื้อยืดคอโปโลสีดำปลอกแขนและกระปุกออมสินซึ่งพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลบดินทรเทพยวรางกูลในครั้งนี้ชาวอำเภอชนแดนน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้สำหรับอำเภอชนแดนมีประชาชนผู้มีจิตอาสามาลงทะเบียนจำนวนทั้งสิ้น 1,022 คนแบ่งตามประเภทของพระราชทานจากส่วนกลางเพื่อแจกจ่ายให้กับจิตอาสาเป็นหมวก 1,022 ใบผ้าพันคอ 1,022 ผืนปลอกแขน 1,022 อันเสื้อ 866 กระปุกออมสิน 163 บัตรประจำตัวจิตอาสาดังนี้งานดอกไม้จันทร์ 272 คนงานประชาสัมพันธ์ 23 คนงานโยธา 71 คนงานขนส่งคนงานบริการประชาชน 444 คนงานแพทย์ 37 คนงานรักษาความปลอดภัย 142 คนและงานจราจร 24 คนซึ่งผู้สมัครจะได้รับสิ่งของพระราชทานไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจบัตรประจำตัวจิตอาสาเฉพาะกิจงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพแบ่งสีตามประเภทของงานเสื้อหมวกผ้าพันคอและปลอกแขน